ตาน้ำพ่อเพิ่น อ่ะเมื่อมามื้อนี้ก็ทักทายสบายดีตอนแดงๆพี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเลยเด้อมื้อนี้กาแม่สิได้ก็สิพาพี่พาน้อง ไปเล่นน้ำเชพี่น้องมื้อนี้อากาศมันร้อนบ่ได้ไปให้ไปชวนพาเด็กน้อยลงเล่นน้ำเชหาป่าพี่น้อง ไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวว่าวสิได้คำไพ่เพิ่นขอสิได้เพิ่นพี่น้องเบิดครอบครัวแม่สิได้เนี่ยพี่น้องเอ้ยไปหากินมื้อนี้ตอนแดงแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทยบ่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่ปลานี่พี่น้องปะ พ่องเพิ่นพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
พอสิได้เพิ่นก็ย่างก่อนนะพี่น้องเอ้ย สิได้พี่น้อง
สบายดี
เพิ่นถือ น้ำแข็งนะพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อนมื้อนี้นะปะ มาสิได้บ่ปลานะ ประกันอุ้มกันนะพี่น้อง กระมูว่าสิบ่ได้ ไปนํพี่น้องค่ะบ่าวสิได้ถือแหอยู่ เป็นตะม่วนเนาะพี่น้องเนาะไปเด้อไปตึงแหน้ำกัน กระตึกพี่น้อง บ่มันสิได้มา ควายกับพ่อควายพี่น้องมันร้อนเนาะ ถือบ่ พอสิได้เพิ่นกระจอบปลาอยู่พี่น้อง ปลากระบอกซี่มันงอมหั่นนะ เพราะว่า มันปลาเขาเอิ้นปลาตะไสนะพี่น้อง บ้านเห็นมันเป็นหัวขึ้นนะเขาบ้านโลดพี่น้องจังสิไล่นะ มาสิไล่อยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย พอกุมปากกุมท้องลูกนี่นะ ท่านให้ในเป็นหยัง หากินกับมันยากๆนี่พี่น้องเอ้ยมัน มันแหลนห่อนหั่นนะ บ่าวสิได้เพิ่นก็นั่งถาพอเพิ่น พอเพิ่นบ้านเพิ่นก็สิลงงมโลด มีอยู่บ่เนาะ มึงโชคมันนี่สิบ่ได้กินแล้วมันนี่ ปลาใหญ่ก็พอตำแหให้แน่ หากินยากอะไรพี่น้องเอ้ยหันได้ดูเนาะหอนนี่ ช่วยได้ตึงแหก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวสิได้กับพอเพิ่นก็สิงมหอยได้บัดนี้ บ่ได้อันนึงก็เอาอันนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเฮาบ่หาก็จักสิเฮ็ดจังไดหาหยังกินแดงพี่น้อง ตึกปลาก็มันบ่ได้ต้องงมหอยบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวของพ่อเพิ่นก็ยามมองเลยพี่น้อง หากจักมองไผเนาะเขาใส่อยู่เส้นเนี่ย บ่ตีเนาะเด็กน้อยเขาบ่ฮู้เมื่อพี่น้องย่าไม่ได้ เพิ่นเอาปลาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอก ได้เพิ่นก็ได้หอยพี่น้องเอ้ย
ไปก็บอก พี่กับพ่อคุณทำหัววันนี้พ่อ นี่คุณทำหัววันนี้เว้ยเว้ยเว้ย
ใส่กระตาแซวๆน้ำพอเนาะพอเพิ่น
ไม่ปีนบ่ พ่อ
มีอันไหนอยู่น้ำเซเพิ่นก็บ่ให้เขาลงยานพระราชนะพี่น้องเอ้ย
มวยเริ่ม
เพิ่นก็สิเอากระตาเข็นแอวตึกปลาบ่ได้ก็ได้พากันงมหอยพี่น้อง
ลอยเอ็ดนี่พ่อนี่ลอยเอ็ดนี่ ลอย นี่ ลอยเป็นคือบักแห้ง นี่ โอ้ยงามงอนน้องเออ นั่งเลย ได้ได้ ก็เลยเห็นแล้วมันรู้
จุเพิ่นก็พากันงมหอยน้ำพอ อันใส่กระตาเพิ่นแซวๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยหาเยอะอยู่พี่บอกลายเงอะ เอาแม่งามงอนน้อง ไปเลยเลยเกเกเซงเกเซงเกเซงเก เพิ่นก็จะงอมน้ำมูเนาะ
โทษได้ละ บ่าวสิได้หมดได้หอยกับกี้เลยพี่น้อง
อาปาติ
หลายคนยังได้หลายพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็หมู่เพิ่น สองคนมางมหอยน้ำ
ก้อนเป็นก้อนเสา
อ๋อทุกคนว่าหุยเพิ่นว่า อืมมันอยู่ในหันได้หัน
นอนหลับสบาย
ขอยกับเพิ่นบ่เฮอลงงมยามพระราชนะพี่น้อง
ไกล
ก็เพิ่นพากันงมกับพอเพิ่น
นี่ก็เป็น
เป็นคนคัดกระยังลูกพากันงมช่วยกันให้มันได้หลายพี่น้อง นี่มันก็เริ่มค่ำแล้วนะเขียวงม
บนไม่นี่กัน เฮ้ยเอ็งหมดเลยนะ
เพิ่นก็บ่ให้คอยลงน้ำย่านพระราชพี่น้อง
เห็นน้องใหญ่ก็โดเลย โลโลเนาะ ค่อยหน่อยแกก็ไล่อีกโอ้ เรียกมึงบ่ ไอเห็นเร็ว
งมอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวสิได้คำไผเพิ่น เพราะว่าอากาศก็ร้อนอะดีพี่น้องคือแม่สิได้เว้านั่นละ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่
เลยยอลานะ ลา
พอเพิ่นก็ได้เพิ่นบอกลูกเพิ่นบ่ไปแล้วมันนึกได้ บ่ได้ปลาก็เอาหอยนะพี่น้องเนาะ แน่อะไรมันสิกุ้มปากกุ้มท้องเนาะพี่น้อง
เออบ้า
กับลูกหลายนี่พี่น้องเอ้ย
นี่เบิ่งไอ้งมพี่ก่อนไอ้งมพี่ก่อนสู้สู้สู้มางมพี่สู้
ต้องหาไปเบิดทุกอย่างจังสิได้กิน
ลายนึงเลย
เพิ่นงมแล้วก็ใส่กระตาน้ำพอ งมหลายคนพี่น้องจังไดหลาย กันอุ้มกันตะพื้นตะพือหาหอยพี่น้องเอ้ย
อย่าออกมาสู่เป็นมือเราหน่วยใหญ่เลย อย่าพามาเลยค่ะวันนี้เด้อ หน่วยใหญ่
ว่าสิได้เพิ่นได้ได้ หมดเอา
ได้แล้วสองหน่วย เอาไปเลยละ โอ้ย โอ้ย หมดเลยวะ ปิ้นกูมันโรยเขาปิ้นแข่งกูโรย หมดเลยว่ากูเห็นนั่นน่ะ
พ่ออยู่เอวพ่อเพิ่นหามางมหอยก็บ่ได้
แม่งามงอนน้องอา
ได้บ่อ่า
ได้แล้วได้
ว่าสิได้เพิ่นมานแล้ว
โอ้ยเห็นเลยสักทีที ทีแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เพิ่นก็มุดเอาหอย
แม่งามงอนน้องอา เห็นบ่
ในยามเมาคำไผเนี่ยหากินหายากพี่น้อง
เห็นบ่ หลานนี่มันหูน้อยนี่บ่
พ่อเพิ่นก็จะข้ามไปพุ่นพี่น้อง อ้ายเพิ่นมาเอาแล้ว พอเพิ่นก็งมพุ่น นี่ก็ใกล้สิค่ำนะพี่น้องเอ้ย คันบ่หากะจักสิกินอิหยัง
หน่วยหนึ่งได้ละ หน่วยนี้ละ ลุดมือกู งมอยู่นึง
คนเฮามันต้องหากิน ได้อยู่วะอยู่พุ่นนั่น เพิ่นบ่ไล่บ่หลายพี่น้อง
เมื่อไรได้บ่ฮันเบิ่งได้ละเชื่อหน่วยหนึง
เพิ่นเอากระยังเคียนเอวได้
มือกูหน่วยใหญ่เลย
เพิ่นบอกคำไผกับน้องเพิ่นกับพากันเอาขี้ดินถมเดียวพี่น้อง <laughs> เล่นอยู่แต่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ได้ ได้แล้ว
เพิ่นชี้ให้เบิ่งลูกชายเพิ่นก็มุดหัวปีหัวแปดอยู่
มึงอัน ได้ ได้แต่ตัวมึงเอาหน่วยใหญ่นะ หน่วยหนึ่งอีก ในก็มีบ่ดูไปเลยมองบอกเลย
เมื่อเว้าสิบ่ได้สิเฮ็ดจังไดเว้าสิบ่ได้ เพิ่นก็เอาหอยมาใส่ ตาน้ำพอเพิ่น
พอพอพอเอา
ได้หลายเลย
ไปไปไป
ไอ้เพิ่นก็สิขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิให้มาเบิ่งหอยเนาะ เมื่อละยามมันค่ำนะพี่น้องเอ้ย หาพี่น้อง หอยพอสีวิไลเพิ่นงมพี่น้อง ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
สิพากันเมื่อละบัดนี้จุกข่อยกะ มันตะเว้นสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อน เมื่อเมื่อพบกันแต่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเพื่อหาหนึ่งเข่าอีกพี่น้องเฮ็ด ไปกะตา เอาบ่าวคำพองพร้อมถือรถถือร่างไปน้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวคำพองเครื่องหกพี่น้อง ทั้งอุ้มทั้งพายไปบัดนี้เมื่อ แม่สิไลสิอุ้มกับพอด แม่สิไลท้องปุ้งพี่น้องพากันเดินทางเมื่อแล้วบัดนี้ปะ ท่านฮอนเฮือนออกพี่น้องขึ้นมาแต่เช มาพ่อมาหวดพี่น้อง พอสิไลก็สิเอาเฮยว่าคำพองเพิ่น ชุกอิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมาหวดนะโยหอดยามมาหวดเลยเนาะ ลูกเพิ่นกะ กินมาหวด
เออเอา
เพิ่นตุ่มแพ้อยู่เพิ่นหนาว
อันนี้มันล่นอันนี้
เสื้อเพิ่นเปียกเบิด
เอาให้เนี่ยพอลิง
โย มาเด่นน้ำเนาะพี่น้องก็หนาวแน่เด็กน้อยเนาะ ก็ดึงงามันลงให้เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยพอหลายคนเนาะพี่น้องพากันเอามาหวดยุ่มย่ำยุ่มย่ำอยู่พี่น้องเอ้ยมึงแน่ผู้ พากันขึ้นมาแต่เช่อยากกิน โยหิวได้เนาะพี่น้องเล่นน้ำเนาะ คือมังเอียงกินมังไห้นี่ป้าที่โต ข่อยก็อยากคือกันพี่น้อง เด็กน้อยก็อยากแม่สิได้ก็อยากคือกันพี่น้องมึงแน่นี่ หมากอิ่มๆนะพี่น้อง จะทั้งแทบ ข่อยก็ได้ตุ้งน้ำ ถือมาให้เด็กน้อยนะ ทั้งผู้ใหญ่พี่น้องมันต้องอยากอยู่ได้เนาะหิวน้ำหิวไหน เพิ่นก็เอามาหวดให้ อยากกินมาหวด ได้เพิ่นก็สมมาหวดให้ลูกเพิ่น มีแต่หมากอิ่มๆทั้งหมด บ่ฮอดเฮือนจักเทื่อแล้วมันสิค่ำแล้วไปเมื่อเมื่อ เมื่อยังไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอีกนี่
ได้ด้วยเดียวก็จะไหว
อันนี้ก็แม่สิได้มาฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยแม่สิได้ก็สิไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ มันก็สิค้างมาเข้าพี่น้อง เมืองพระดานเฮ็ดแม่สิได้กะ กะปึ้งกะป้างอยู่พี่น้องท่านได้เฮ็ดหั่นนะ คือเว้าน่ะแม่สิได้กะท่านใดท่านมีเนาะ อยู่กินไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวคำพงเพิ่นก็สิโถหอยใส่กระซ้ำพี่น้องเอ้ย ผักกำพองเพิ่นก็เอาน้ำใส่พี่น้อง ใส่มันคายขี้หนึ่งเขาแล้วจึงสิต้มนะ
ไปกินน้ำโคคือบ้านกินเด้
บ่สิบ่ได้ก็สิเท่าเขาเด้อพี่น้องเอ้ยเท่าเขาแล้วก็เพิ่นสิประกาศจีนายจังหน่อยหมู่หมู่เพิ่นมาส่วนน่ะนะหมู่คู่เพิ่นมาส่วนประกาศจีนายแม่สิได้ก็สิน้องเพิ่นก็อุกกระทึกอยู่ปิ้งอันนั้นปิ้งให้ดอกพี่น้องซอยกันเฮ็ดจังสิได้กินหันซ้ำนี่ยังแม่สิได้สำบายแน่เด้อพี่น้องใหญ่ขึ้นไปกับแม่สิว่าแม่สิได้ก็สำบายเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อแม่สิได้เว้าผิดผิดพลาดไปนะพี่น้องเอ้ยอดเอาก็ซ้ำเขาใหญ่ก็สำบายเด้อพี่น้องนี่ก็สำบายแน่แล้วเพิ่นก็ซื้อหอยให้แม่ใส่มื้อนึงแล้วก็ค้างแล้วเพิ่นสิประกันจีนายนะพี่น้องเฮาสิก้อยเอาบ่ล่ะ
ผัด
เพิ่นสิผัดพี่น้องเพิ่นประกันจีนายมาก <laughs> ข้อยก็มาขอผักกะเพราเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยสิไปผัดใส่หอยนะไปผัดใส่หอยกับกี่มีวิตามินคือเขาเว้านะพี่น้องเอ้ยผักกะเพราก็มันบ่อยากงามคือแม่สิได้เว้าฝนก็บ่ตกฟ้าก็บ่ลงพี่น้องเครื่องปลูกของผังมันก็เหี่ยวก็หุบไปบ่ได้อุ้ยพอตกให้แน่ฝนเอ้ยเทลงมาฝนเทลงมาฝนบ่มาก็ผักกะเพราตายแห้งอ่านแม่สิบ่ได้ก็มีร้องเพลงอีกพี่น้องหาเด็ดเอาผักกะเพราก่อนบัดนี้มื้อนี้มันบ่อยากงามปานใดคอยเลือกเอาพี่น้องเอ้ยสิไปผัดใส่หอยนะว่าสิได้เพิ่นเว้าให้ผัดหักเจ้าของเพิ่นพอดไปการจีนายพี่น้องเอ้ยมันก็บ่อยากมีปานใดข้อยก็สิขอผักต่ออีกคือว่าเขาเอิ้นผักอิหยังพี่น้องผักตั้งสายบ่ข้อยก็สิไปลองผัดใส่เบิ่งหอยข้อยก็บ่เคยกินพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนี่ขอขอก็ได้พี่น้องอันนี้ก็คือว่าผักไข่ทองพี่น้องงามงามนะพี่น้องมึงนี่ปาติโทงามอะดีงามอะดอพี่น้องบัดอันนี้งามเด้พี่น้องเอ้ยผักไข่ทองบักผักกะเพราน่ะมันบ่งามนะ มาขอของเขาเจ้าเอาเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พี่น้องพอแล้วสักนี่ ไปไปพัดใส่หอยนะกับผักกะเพรา มันสิตีกันบ่พี่น้องคงบ่ตีดอกเนาะ พัดใส่หม้อพี่น้องไป หอยกับมันแกะแต่พี่น้องขอยก็สิแกะขอยก็สิปรุงก่อนโอ้ยขอยก็เว้าผิดเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงแกะหอยก่อนกับบ่าวคำพองเพิ่นก่อนตักแกะกับบ่าวคำพองเพิ่นก่อน ถ้าก็ลูกมันฮ้อนยับออกยับออก มันฮ้อนนะ
มาเด็กเป้าแกะหอย หอยจับจี้
อืม คนอื่นมาเด้อปลาดุงแกะหอยจับจี้ จะไปงมมาลูก
อืม
บ่าวคำพองไปงม แล้วก็เว้าแม่ล่ะ ขอสิได้เพิ่นยังไปตักน้ำพี่น้องเพิ่นทันละมานะ ค่อยก็บ่ได้เฮอพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ ค่อยก็สิแกะทากระบ่าวคำพองเพิ่น ก่อนออกในแมวเอ้ย แมวก็อยากมาอยู่นำแมวก็อยากมาอยู่นำบ่แมวบ่ โอ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปเดี๋ยววันนี้
แม่เขาอ่ะ
แมวไผ
แม่เขา มีสั้น
แมวฉัน มันนี่มาเฮ็ดหยังแมวอีฉัน
เนี่ย โอ้ย
พี่พี่พี่มาแกะพี่อ่ะแกะไปนี่ แกะหอยก่อนพี่น้อง ห้อย แกะใส่กระซ้ำตีเว้ย แกะใส่ปากโลด
อืม
แมวลูกโอ้ยเนาะ แมวเอ้ยแมว แมวก็อยากกินหอยนั่งดีๆนะลูก ช่วยนั่งตอดมาหามันก็แกะหอยนี่แกะแกะหอยนี่แกะ แกะใส่ แกะบ่พัดบ่
มือมือได้ชื่อ
อืม
กินเนื้อ
<laughs> หรือว่าแกะใส่กระซ้ำแกะใส่ปากบ่ตี
ด้านเรือไปยังแม่
เป็นแมว แมวอยู่ใช่
แม่ แซ่บ
แซ่บ เอิ้นปลาลุงกินหอยแน่ เอิ้นปลาลุงกินหอยนะมาเด้อปลาลุงกินหอย
มาเด้อปูกินหอย
หอยหยัง
หอยกิน
เพิ่นว่ามาเด้อปลาลุงกินหอยกับกี้เพิ่นว่า
ปีใหญ่หูเด้อ
หอยกับกี้แกได้พี่น้องเอ้ยพอแล้ว ไม่สิได้ล้างแล้วได้พี่น้องเอ้ย สิพัดใส่หอยน่ะ สิไปได้กะจีนายว่าสิไปได้เพิ่นกันมาพี่น้อง ขัว ปาดไปก่อน ว้าว ได้อยู่พี่น้อง นี่จีนายว่าสิไปได้เพิ่น กันมาพี่น้องได้เป็นถ้วยพู ปิดปีกแจ๊กแป้งออก ค่อยจะขัวไว้ไปแล้วบ่เอาน้ำใส่ได้หลายก่อน เราต้องเอาเกลือใส่พี่น้อง ขาเสื้อขาเสื้อ เบิ่งเอาเกลือใส่ก่อนเด้อ เอาเกลือใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย เราต้องขาเสื้อมันออก เดี๋ยวสิไปพัด ว่าสิได้เพิ่นมาแต่การจีนายเพิ่นก็สิผัดหอยพี่น้อง ไรเพิ่นก็สิปรุงหอยเลย <laughs> โพเพิ่นขึ้นไปก้อมบาคำพองบาคำพองนอน เพิ่นบ่ได้นอนซ้ำเพิ่นดักลุกมาน้ำดังพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิถองน้ำมันใส่เด้อคันพัดนี่ เซฟเพิ่นเด้อพี่น้อง ขอก็พ่อเว้าเวียกแต่น้ำผู้นี้แหละพี่น้องเอ้ย
มีมีการ
สิไปได้เพิ่นก็สิเอาผักแม่ด่างใบให้พี่น้อง ใส่ ด่างถาเพิ่นน่ะนะ เพิ่นมามากข่อยสิเฮ็ดเองเพิ่นว่า เพิ่นพัดกับกายมา บ่าวสิวิไลเพิ่นก็สิปรุงนะพี่น้อง จีนายแม่เสแม่สิวิไลแช่น้ำเกลือนะ สิคั่วกิน จีนายบ่าวสิวิไลเพิ่น การมา เพิ่นสิย่องมาพี่น้องโอ้ยคนก็เว้าผู้ไทยเนาะ ทุบเทียมใส่ก่อนพี่น้อง ใบขี้หูดพี่น้องใส่ เกลือใส่ก่อน อย่าเค็ม ไว้ไว้ไว้ จีนายแล้วก็บ่าวสิได้เพิ่นก็จี้มักพริกสิตำแจ่วให้พ่อเพิ่น เพิ่นบอกคำบ่ตำบ่ได้ละหั่น เขาเคยกินมักพริกพี่น้อง บ่าวสิได้เพิ่นเคยกินเผ็ดนั่นนะ เพิ่นต้องตำกินกับขอจีนายเพิ่นว่า สุกเด้อพี่น้องเอ้ยข้อก็สิปรุงแล้วบัดนี้ บ่าวสิได้เพิ่นก็สิจี้มักพริกพี่น้อง สุกเด้อพี่น้อง พอสิบ่ได้บ่ได้บ่ได้หกลงมาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้อง ข้าว่าเขาพองฮ้อน โอ้ได้ถ้วยหนึงเนาะ ได้บ่จีนายนะ เพิ่นให้กินก็คือใหญ่แค่ย่อยพี่น้องมันฮ้อนหั่นนะ เพิ่นก็เอาหัวหอมใส่ บ่าวสิได้ล้างมือ บ่าวคำไพ่ออกไปนอนเฮ็ดไม่อู้เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้กินข้าวน้ำแม่นะ บ่าวคำพงเพิ่นก็นอนแล้ว โทรบ่าว โอ้โคจีนายเสร็จเด้อ เด้อพี่น้องโคจีนาย อื้อหือ หนึ่งคำ
มาเด้อปลาลูกกินข้าว
ลูกคำพองเขาไหมลูกคำพองเพิ่นรับแล้วพี่น้อง ง่ายกับไรดีนะ ได้วะ
จ้า
ใครเนี่ยไป
ไม่รู้จักเอาอะไร
แม่สิได้กินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทย บ่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สิได้ในเด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ